ถ้าไม่เปิดหน้าแล้วจะโพสต์ทำไม ปุ้มปุ้ยฟาดกลับจุก ไม่ขอโทษ ยังคงเป็นประเด็นที่พูดถึงกันแบบไม่จบไม่สิ้นสำหรับเรื่องของการไม่โพสต์หน้าลูกชายของปุ้มปุ้ยพรรณทิพากับกวินดูวาวลงโซเชียล โดยเหตุผลที่ว่าอยากให้ความสำคัญกับสิทธิขั้นพื้นฐานที่เด็กจะได้รับจากผู้เลี้ยงดู และอยากให้ลูกโตจนตัดสินใจเองได้ว่าจะลงโซเชียลได้หรือไม่ แต่ถ้าพาออกไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ปิดไม่ให้ใครรู้ ทุกคนที่เห็นก็สามารถเข้ามาขอถ่ายรูปได้ปกติเลย ล่าสุดกวินและปุ้มปุ้ยก็ได้ยกครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อน และถือเป็นทริปฉลองวันเกิดให้กับภรรยาด้วย ด้านปุ้มปุ้ยก็ได้โพสต์ภาพที่กำลังนอนเล่นกับน้องไซอัน ซึ่งลูกชายนั้นหันหลังให้กล้อง หลายคนต่างก็เข้ามาชมความน่ารักของเด็กน้อยกันเป็นจำนวนมาก แต่มิวายมีชาวเน็ตคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่า อยากปิดหน้าลูกยังจะมาโชว์หลัง ด้านปุ้มปุ้ยก็ได้ตอบกลับทันทีว่า ถ้ามันสร้างความเดือดร้อนให้คุณก็ไม่ขอโทษนะ ไปรักษาตัวเองค่ะ